สวัสดีจ้า วันนี้ฝรั่งก็มาทำเมนู ผัดกะเพราหมูนะคะทุกคนค่ะ นี่ ฝรั่งก็จะทำทุกวันเนาะ ดูนะคะทุกคน หน้าตาน่าทานเลยคะเนี่ย ผัดกะเพราแต่น้ำเยอะเลยทุกคนค่ะ ดูนะคะเขาใส่หมูสับอย่างเดียวนะคะทุกคน ป้านุชมาทำให้ดูเนาะ กำลังเดือดทุกคนค่ะ หน้าตาผัดกะเพราหมูก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป้านุชจะพาไปทานข้าวเนาะ แต่ป้านุช จะผัดให้เพื่อนๆดูชมก่อน กะเพรานี่ต้องให้เขา ให้เขานานๆหน่อยนะคะทุกคนจ๋าก็ให้เขาเหี่ยวเนาะให้เขาหอมไงทุกคน ถ้าเกิดเขา สักพักหนึ่งอ่ะเขาจะหอมทั่ว ทั่วเลยนะคะทุกคนจ๋าหอมในชิ้นหมูเนาะทุกคน ถ้าใส่แป๊บเดียวเอาลงจะไม่หอมนะทุกคนค่ะ ใส่ให้กะเพราเขาเหี่ยว ให้เขาแช่เข้าไปนานๆสักหน่อยเนาะ บางคนก็ใส่แล้วเขาก็เอาออกเลยนะคะทุกคนจ๋า ก็จะไม่หอมนะทุกคน เดี๋ยวจะไม่หอมเนาะ สักแป๊บหนึ่งนะทุกคน อันนี้ก็ใกล้แล้วแหละ ป้านุชจะใส่เป็นนาทีเลยแหละทุกคน นาทีหนึ่ง พอเขาเหี่ยวแล้วเขาจะหอมไง หอมหอม ป้านุชไม่รู้หรอกอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวทุกคนจ๋าเดี๋ยวป้านุชจะชิมให้ดูนะ จะชิมให้ดูเนาะว่าอร่อยยัง อร่อยแล้วจ้าทุกคนจ๋า อร่อยแล้วจ้ะ อร่อยอร่อย อร่อยเยอะๆเช่นเดิมเนาะฝรั่งทำ <laughs> ตามมาทานด้วยกันนะคะทุกคนค่ะตามมาจ้า ตอนนี้ก็ตั้งโต๊ะเลยนะคะทุกคนค่ะตั้งโต๊ะแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นข้าวตั้งโต๊ะแล้วทุกคน เสร็จแล้วจ้าทุกคนมาทานข้าวกับป้านุชนะคะ ทุกคนค่ะ นี่หน้าตาผัดกะเพราหมูป้านุชก็จะทานข้าวแค่นี้นะคะ อันนี้ก็ นุของแฟนเนาะเขายังไม่ตักนะคะ ทุกคนตอนเย็นป้านุชก็จะทานน้อยๆแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ตามมาทานข้าวกับป้านุชนะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะ ทุกคน ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ ป้านุชทานแตงเลยนะทุกคนแตงกวาผัดกะเพราจะอร่อยมากทุกคน